สวัสดีครับ วันนี้เป็นการบันทึก คำบรรยาย ของผมนะครับ อาจารย์ลอยหล้าชิดเดชะ เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องความรู้นะครับ ตามที่ได้แจ้งไว้ในตอนที่แล้วว่าครั้งนี้จะกล่าวถึง ความสำคัญขององค์พระธาตุพนมครับ วันที่บันทึกนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุที่ต้องนำเรื่อง พระธาตุพนมมาบันทึกไว้ ก็เนื่องมาจากว่าครูบาอาจารย์เบื้องบนของผม ท่านเคยได้บอกกล่าวไว้นานหลายปีแล้ว ว่า องค์พระธาตุพนมนี้มีความสำคัญมาก ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เทียบเท่ากับ เจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ท่านได้บอกเพิ่มเติมไว้นะครับว่า หากนักปฏิบัติธรรมท่านใด ที่มาปฏิบัติธรรม ที่องค์พระธาตุพนม จะทำให้สติมีกำลังเข้มแข็ง มากขึ้นแล้วก็เกิดปัญญาญาณ มีการเลื่อนฌานได้สูงขึ้น โดยง่าย เทียบเท่ากับการไปปฏิบัติธรรมที่เจดีย์พุทธคยาที่อินเดียเช่นกันนะครับ และในช่วงท้ายของวิดีโอตอนนี้ผมจะ นำประสบการณ์ของกลุ่มลูกศิษย์ที่ได้ไป ปฏิบัติที่ องค์พระธาตุพนมมา เล่าให้ฟังเป็นบางส่วน ช่วงแรกนี้ก็จะขอกล่าวถึงประวัติ ขององค์พระธาตุพนมให้ทราบพอเป็นสังเขปไว้ก่อน เพื่อให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ ว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนควรสำรวมในกายวาจาใจ และเป็นสถานที่ที่ควรใช้เป็นที่ปฏิบัติบูชาเท่านั้น มิใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป ไม่ใช่สถานที่ที่ให้ทุกคนไปเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึก หรือไปเพื่อขอพร ขอหวย ขอโชค ขอลาภ เพราะสถานที่แห่งนี้จะมีญาณของพระพุทธองค์ประทับอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากว่ามีพระอุรังคธาตุหรือกระดูกที่หน้าอกของพระโคตโมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ จะขอกล่าว ถึงตำนานขององค์พระธาตุพนมนะครับ ที่กล่าวไว้ในอุรังคนิทาน โดยสังเขปบางส่วน ดังนี้ ในสมัยหนึ่งในปัจฉิมโพธิกาลหรือในช่วงสุดท้าย ของ พระพุทธเจ้า ท่านได้เสด็จพร้อมด้วยพระอานนท์มาทางทิศตะวันออกโดย ทางอากาศ โดยเสด็จมาลงที่ดอนกอนนา แล้วเสด็จต่อไปที่หนองคันแทเสื้อน้ำหรือเมืองเวียงจันทร์ในปัจจุบัน และได้มีพุทธพยากรณ์ไว้ว่า ในอนาคต สถานที่แห่งนี้จะเกิดเป็นบ้านเมืองใหญ่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศาสนา จากนั้นท่านได้เสด็จไป ประทานรอยพระพุทธบาทไว้ที่ โพนฉัน ซึ่งปัจจุบันคือ พระบาทโพนฉันที่เมืองท่าพระบาทแขวงบริคอมไซฝั่งลาว ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย แล้วก็เสด็จต่อมาที่พระบาทเวินปาซึ่งอยู่เหนือเมืองนครพนมในปัจจุบัน ได้ทรงมีพุทธพยากรณ์ที่ตั้งเมืองมรุกขนครหรือ นครพนมไว้ และได้ประทับพักแรมที่ภูกำพร้าหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นท่านได้เสด็จข้ามแม่น้ำโขง ไปบิณฑบาตที่เมืองศรีโคตบูรณ์ ประทับพักอยู่ที่ร่มต้นรังแห่งหนึ่ง จากนั้นท่านได้เสด็จกลับมาทำภัตกิจหรือฉันอาหารที่ภูกำพร้า พญาอินทร์ ได้เสด็จมาเฝ้าและทูลถามพระพุทธองค์ถึงเหตุที่เสด็จมาประทับที่ภูกำพร้าแห่งนี้ พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสตอบว่า เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ในภัทรกัปที่นิพพานไปแล้ว บรรดาสาวกจะนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่ภูกำพร้าแห่งนี้ และเมื่อพระพุทธองค์ นิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระก็จะเป็นผู้นำพระบรมสารีริกธาตุของท่านมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน จากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงปรารภถึงเมืองศรีโคตบูรณ์และมรุกขนคร แล้วเสด็จไปหนองหานหลวง ได้ทรงเทศนาโปรดพญาสุวรรณพิงคราชและพระเทวี ประทานรอยพระพุทธบาทไว้ณที่แห่งนั้นแล้วเสด็จกลับพระเชตวัน มหาวิหารที่อินเดีย จากนั้นไม่นานท่านก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุสินารา เมื่อพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว เหล่ามัลลกษัตริย์ทั้งหลาย ได้ถวายพระเพลิงพระสรีระแต่ทำอย่างไรก็จุดไฟไม่ติด จนกระทั่ง พระมหากัสสปะเถระได้เดินทางมาถึง หลังจากถวายบังคมพระบรมศพ และได้อธิษฐานขึ้นว่า พระธาตุองค์ใดที่ท่านจะต้องอัญเชิญไปประดิษฐานที่ภูกำพร้า ขอพระธาตุองค์นั้น เสด็จมา อยู่บนฝ่ามือ ของท่าน พระอุลังคธาตุก็เสด็จมาอยู่บนฝ่ามือขวาของพระมหากัสสปะ ขณะเดียวกันนั้นไฟธาตุก็ลุกขึ้นโชติช่วง เผาพระสรีระได้เองเป็นที่อัศจรรย์ เมื่อถวายพระเพลิง และแจกพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้ว พระมหากัสสปะได้เป็นประธานในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งจนเสร็จเรียบร้อย จากนั้นท่านพร้อมกับพระอรหันต์อีกห้าร้อยรูป ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาทางอากาศ มาลงที่ดอยแท่นหรือที่ภูเพกจังหวัดสกลนครในปัจจุบัน จากนั้นท่านก็ได้บิณฑบาตไปที่หนองหานหลวงเพื่อบอกกล่าวแก่พญาสุวรรณพิงคาละเจ้าเมือง เพื่อเชิญเจ้าเมืองอีกสี่แห่ง พญานันทเสนแห่งเมืองศรีโคตบูรณ์ พญาจุลมณีพรหมทัตแห่งเมืองจุลมณีหรือเมืองหลวงพระบาง พญาอินทปัตนครแห่งเมืองอินทปัตซึ่งเป็นขอมนะครับ พญาคำแดงแห่งเมืองหนองหานน้อยอุดรธานี มาร่วมกันสร้างเจดีย์ เมื่อสร้างอุโมงค์เจดีย์แล้วเสร็จพระมหากัสสปะก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุเข้าบรรจุไว้ในที่อันควร องค์พระธาตุนี้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราชที่แปดนะครับ แปดปีหลังจากพระพุทธองค์ได้ปรินิพพาน จากนั้นมาพระธาตุพนมก็ได้รับการบูรณะต่อมาอีกรวมเจ็ดครั้ง จนมีสภาพสวยงามในปัจจุบัน จากที่เล่ามาจะเห็นถึงความสำคัญขององค์พระธาตุพนมและสถานที่แห่งนี้ได้ว่า หนึ่ง เป็นสถานที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าในภัทรกัปอีกสามพระองค์ก่อนหน้านี้ตามพุทธประเพณี สอง พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านได้เคยเสด็จมาประทับ และเป็นผู้กำหนดไว้ล่วงหน้าว่าหลังจากที่ท่านปรินิพพานไปแล้วสาวกของท่านคือพระมหากัสสปะเถระ จะเป็นผู้นำพระบรมสารีริกธาตุมาประทับณภูกำพร้าแห่งนี้ ข้อสามก็คือพระมหากัสสปะเถระรวมทั้งพระอรหันต์อีกห้าร้อยรูป เคยเสด็จมาณที่แห่งนี้ ตอนที่นำพระบรมสารีริกธาตุมาวันบรรจุไว้ในเจดีย์ สี่ จากที่เล่ามาก็แสดงว่าดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ รวมถึงภูกำพร้า แห่งนี้เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระพุทธศาสนาเป็นหลักมาหลายหมื่นปี ในอดีตกาลแล้ว ตั้งแต่พระกกุสันโธพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์แรกในภัทรกัปนี้ พระโกนาคมโนพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สอง พระกัสสโปพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สาม รวมถึงพระโคตโมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ สถานที่แห่งนี้เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์ จึงเป็นสถานที่ สำคัญและศักดิ์สิทธิ์อย่างสูงยิ่ง ที่ชาวพุทธทั้งหลายควรตระหนักและสำรวมในกายวาจาใจ เมื่ออยู่ในสถานที่แห่งนี้ ต่อไปจะขอเล่าถึงประสบการณ์ในการไปปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม ของเหล่าลูกศิษย์นะครับ หลังจากที่ผมได้ บอกกล่าวถึงความสำคัญของพระธาตุพนม ก็มีหลายท่านที่สนใจกัน ที่จะไปฝึกจิตปฏิบัติธรรมที่นั่น ท่านแรกนี้ได้ไปมาหลายปีแล้วนะครับเล่าให้ฟังว่า ตอนช่วงกลางคืนและเช้ามืดระหว่างที่นั่งสมาธิในห้องพักที่โรงแรม ก็จะสัมผัสได้ถึงแสงจากยอดพระธาตุพุ่งตรงมาที่ตัวตลอดเวลา ส่งกระแสมาถึงได้ทุกครั้งนะครับที่นั่งสมาธิ และช่วงกลางวันที่นั่งสมาธิที่ลานหน้าองค์พระธาตุก็สัมผัสได้ว่า พระพุทธองค์ท่านประทับยืนองค์สูงเท่ากับ องค์ พระธาตุและเห็นครูบาอาจารย์เบื้องบนหลายท่านมาสงเคราะห์ ส่งกระแสพลังงานมาที่ตัวพร้อมกับชี้แนะสอน การชำระจิต บางอย่างให้ตลอดเวลา และในระยะอันใกล้ที่ผ่านมาเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับช่วงเดือนมกรา ได้มีลูกศิษย์ ถึงสี่กลุ่มนะครับที่ได้เดินทางไป ปฏิบัติธรรมที่นั่น ก็จะขอเล่าโดยนำข้อความ บางส่วนที่ศิษย์ ของคณะนี้ได้รายงานโดยการพิมพ์ข้อความส่งมาให้ผมทราบนะครับ ทั้งห้าคนที่ไปก็ เดินทางไปช่วง วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับประมาณเดือนกว่าๆได้เล่าว่า เมื่อนั่งรถใกล้ อำเภอธาตุพนมนะครับ ก็ มองเห็นภาพ ในอดีตของกลุ่มคนที่แต่งกายนุ่งผ้า ถุงสวมเสื้อผ้าขาวนวลและนักบวชเดินเท้าบ้าง นั่งเกวียนบ้างนั่งช้างบ้างดวงหน้าทุกคนมีความปิติมีความมุ่งมั่น ในการเดินทางมาสักการะองค์พระธาตุพนม เมื่อมองเห็นองค์พระธาตุพนมในระยะไกล เห็นภาพในอดีตของหมู่สงฆ์ในภาคกาสาวพักเดิน ด้วยความสำรวม เป็นคณะเป็นแถวเข้ากราบสักการะองค์พระธาตุ เห็นรัศมีสีทองเป็นแสงรุ่งโรจน์ในระยะ กระจายเป็นวงกว้างแสงนวลนั้นส่องสว่าง และคล้ายมีเสียงสวดมนต์กระหึ่ม อยู่ในระยะไกล เมื่อคณะเดินทางถึง องค์พระธาตุพนมได้เข้าไปกราบ องค์พระธาตุเสร็จแล้วนะครับ ท่านหนึ่งก็เห็น ว่าที่องค์พระธาตุนั้น เป็น ภาพของพุทธองค์ทรงประทับยืนอยู่ แทนองค์พระธาตุ มีดอกบัวเล็กสีคล้ายแก้วและเพชรโปรยปลายลงมา ท่านที่สองก็ได้ขอพรเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็จะเห็นพุทธองค์ท่านเสด็จมา คนที่สามก็เห็นพุทธองค์ท่านประทับยืน ถือทรงบาตรอยู่นะครับ แล้วก็ท่านที่สี่ก็เห็นพุทธองค์เสด็จมาพร้อมกับ พระสาวกทั้งหลาย ในตอนค่ำของวันที่คณะ นี้เดินทางไปถึงก็คือวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนก็ได้นำบายสีคู่ ไปถวายสักการะองค์พระธาตุและหลังจากนั้นก็ได้นั่งสมาธิ ขณะถวายสักการะเห็นมีกลุ่มคนสวมชุดขาว ทยอยเดินทางเข้ามากันอย่างเงียบๆถวายสักการะแล้วก็ แต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไปนั่งสมาธิตามจุดต่างๆและเห็นหมู่พระสงฆ์ เดินเท้ามาจากที่ไกลมาสักการะ ที่เห็น เข้ามามากแต่สถานที่ไม่ได้มีความแออัดเลย เห็นแสงสว่างจากองค์พระธาตุเป็นสีทอง กระจายออกและส่องมาที่ ทุกคนในคณะที่ไป ท่านหนึ่งได้เห็นพระพุทธองค์ท่านเสด็จเดินมาบนทางแก้วนะครับ ที่มีลักษณะส่องประกายแบบ เพชร เห็นดอกบัวรองพระบาทเป็น แก้วเพชร มีดอกบัวทองเล็กๆนะครับลอยในอากาศโปรยปลายลงมาตลอดเวลา ในวันรุ่งขึ้น วันที่หกมกราคมได้นั่งสมาธิทางด้านทิศใต้ของระเบียงคดช่วงเวลากลางวัน ท่านหนึ่งก็เห็นพุทธองค์ท่านประทับนั่งบนบัลลังก์ มีสายแก้วนะครับโยง มาที่คณะทุกคน และ ได้สัมผัสแสงจับพันนรังสีสีต่างๆ ที่ต้องร่างของคณะทุกคนที่ไปนั่งสมาธิในช่วงเวลานั้น ในช่วงเย็นของวันที่หกก็คณะไปนั่งสมาธิที่หน้าองค์พระธาตุ ท่านหนึ่งเห็นฉัตรทองที่ยอดพระธาตุหลายอันหมุนอยู่ตลอด ในขณะที่ได้อธิษฐานขอให้เจริญปัญญาทางธรรม และเห็นพุทธองค์ท่านได้ยื่นพวง ที่มีแสงสีทอง ท่านนี้ได้เอาพานรองรับก็ แสงนั้นได้ล้นเต็มพานนะครับ เป็นดอกแก้วหมุนในพาน แสง มีประกายเจิดจ้า อีกท่านหนึ่งเห็น ดอกบัวโปรยลงมาเห็นพุทธองค์และพระสาวกจำนวนมากนั่งอยู่ต่อหน้า และเห็นพระธาตุพนม มีกระแสของพลังงานเชื่อมต่อกับพระจุฬามณี ที่ดาวดึงส์ เห็นเทวดาและพญานาควนเวียนมาสักการะอยู่ตลอดเวลา วันที่เจ็ดวันสุดท้ายของคณะที่ได้ไปปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ได้สัมผัสบารมีของพระองค์ที่เสด็จมาสงเคราะห์เช่นเดิมเห็นองค์พระธาตุมีแสงสว่างสีทองเป็นลำแสงใหญ่ออกมาเป็นรัศมีกว้างเช่นเดิมทุกครั้งที่ไป ส่องมาที่ร่างของทุกคนที่มาสักการะและมีรายละเอียดของแต่ละท่านอีกมากนะครับ ซึ่งรายละเอียด ผมจะไม่ขอกล่าวโดย โดยทั้งหมดนะครับที่นำมานี่ เป็นบางส่วนเพื่อให้ ทุกท่านพอที่จะทราบว่า พระธาตุพนมนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และมี ญาณของพุทธองค์และพระอรหันต์ที่ อยู่ตรงนั้นตลอดเวลาครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุพนมและผู้ที่ปรารถนาที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม จะได้ทราบไว้ว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์เทียบเท่ากับที่พุทธคยา แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันผู้คน ชาวพุทธนะครับในเมืองไทยไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ ผู้ใดที่จะไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่นั่น จึงต้องมีความตั้งใจ สูงมากกว่าปกติและต้องอดทนต่อผัสสะต่างๆที่มากระทบให้ได้นะครับ ทั้งเสียงประกาศประชาสัมพันธ์ ตลอดเวลา หรือภาพผู้คนที่ขาดการสำรวมในกายในวาจาในใจ ครับที่เข้าไปในสถานที่แห่งนั้นทั้งวันเช่นกัน ตอนนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนต่อไปก็จะเป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่องโซ่กรรมหรือสัญญากรรมนะครับ ซึ่งก็จะมี คำอธิบายที่เชื่อมโยงกับ หัวข้อบรรยายธรรมที่ ผมได้อธิบายเรื่องของสัญญาขันธ์นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็น ข้อธรรมแต่ว่าเป็น ความรู้นะครับก็เลยจะแยกมาบรรยายในส่วนของความรู้เพื่อให้ท่านมีความเข้าใจ ในหลักธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม